สวัสดีครับแฟนๆรถไลฟ์ไทยแลนด์ .tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้พาท่านผู้ชมมาลองรถใหม่นะครับแต่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับ Nissan Emperor ครับซึ่ง Nissan Emperor ในวันนี้ไม่ได้ขายเฉพาะรถ Nissan ป้ายแดงเท่านั้นนะครับเขายังมีธุรกิจขายรถยนต์มือสองในนามของ Nissan Intelligent Choice by Emperor ด้วยเดี๋ยวเรามาชมกันครับท่านผู้ชมว่ารถมือสองของนิสสันในวันนี้เนี่ยแคมเปญเป็นอย่างไรคุณภาพเป็นอย่างไรมีรถรุ่นไหนน่าสนใจบ้างมีรถอะไรที่ลดราคาพิเศษบ้างแต่บอกได้เลยครับว่าบางคันไม่มีเงินดาวน์และผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวตามไปชมได้เลยครับ
สวัสดีครับก็พบกับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจนะครับ รถกระบะนะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ สภาพใหม่ขับสี่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวแต่งพิเศษด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้แล้วว่าเป็นรถอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ นั่นก็คือนิสสันนาวาร่านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Double Cab นะครับ Double Cab ไม่พอนะครับเขายังเป็นในส่วนของตัว Sportech ด้วยนั่นเอง นึกนานนึกนาน รถมันสวยนึกนานนะครับ ตัว Sportech ตัวนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับ พิเศษรอบคันเลยนะครับ แล้วก็ลายล้อแม็กของเขานะครับ จะเป็นลายพิเศษแบบนี้นะครับ นี่เท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นตัดขอบเงินกับขอบดำนั่นเองนะครับ บันไดข้างก็จะเป็นสีเทานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว rack หลังคาด้านหลังนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์พิเศษเลยนะครับ เขียนว่า Sportech นั่นเองนะครับ แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ นั่นก็คือคันนี้มีตัวระบบขับเคลื่อนตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีขับสี่มาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ตัว Sportech ตัวนี้นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษเลยนะครับ เขาจะไม่เหมือน Black Edition นะ Black Edition มันจะคล้ายๆเหมือนแค่เอาสติกเกอร์มาแปะแล้วก็ใส่ตัว Sportech ตัวนี้นะครับเขาก็จะได้ในส่วนของตัว rack หลังคาหลังมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าสภาพของเขาเป็นไงกันเนาะ ตัว นี้นะครับจะเป็นตัวกุญแจอัจฉริยะ Immobilizing นะครับ เราก็ไม่ต้องเอากุญแจออกมาให้กดนะครับ เราก็แค่กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถกดล็อกรถได้เลยนั่นเองนะครับ นี่คือสภาพเบาะนะครับ ภายในนะครับ เราจะมีการดูแลรักษาอย่างดีเลยเอามาต่อกันที่ภายในนะครับ นี่เมื่อกี้ โอ้เสียงดังดังแป๊บนึงนะครับ สักครู่นึงนะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะพอดีกล้องตัว GoPro นะครับ การมีปัญหานิดนึงนะครับ เราก็มาถ่ายในส่วนของตัว iPhone กันเนาะ ตัวพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นั่นเองนะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของตัวควบคุม multifunction นะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับ จะเป็นในส่วนของตัวควบคุม cruise control นั่นเอง แล้วก็ปุ่มรับสายวางสายนั่นเองนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ที่ 44,267 กิโลเมตรเท่านั้น สภาพตัวท็อปสุดนะครับ วิ่งเท่านี้นะครับ แล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันด้วยผมบอกไว้เลยนะว่าคันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Navara Sportech คันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกหลังนะครับ กระจกมองหลังนะครับ จะเป็นกระจกตัดแสงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเข็มทิศด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่น W นะครับ เป็นเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับกระจกมันก็เลยบอกขึ้นเป็นเวสนั่นเองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ เคยมี เคสครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้อาจารย์ท่านเล่ามาให้ฟังนะ อาจารย์ที่สอนจากทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับ เขาเล่ามาให้ฟังนะว่ามีลูกค้าออกรถไปนะครับ แล้วพอดีมันหันไปทางทิศ ตะวันออกนะครับ แล้วมันขึ้นว่า SE ลูกค้าก็ตกใจว่าฉันไม่ได้ซื้อนาวาร่าตัว SE นะ ก็เลยอธิบายให้ลูกค้าได้เข้าใจนะครับ อันนี้มันคือเข็มทิศดิจิตอลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะตกใจนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับ จอนะครับก็เป็นจอ Kenwood ขนาดใหญ่นะครับ สามารถ touch screen ได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบนำทางอัจฉริยะด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว push start นะครับ แอร์สามารถแยกได้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถ change เกียร์เล่นได้นะครับ ดันมาที่เกียร์ D นะครับ แล้วก็ดันไปทางซ้ายนะครับ สามารถ change เกียร์เล่นได้เลยนั่นเองนะครับ มีในส่วนของตัวระบบทางลงลาดชันด้วยนะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็ All 4นะครับ หรือว่าจะกลับมาเหมือนเป็นขับ 4 ปกตินะครับ หรือว่าเป็นขับ 2 ก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวNavara Sportech คันนี้นะครับ จะมีไฟตรง lamp ด้านหลังนั่นเองนะครับ อันนี้สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ มีเฉพาะ Sportech เท่านั้นนะครับ ที่มีให้ในส่วนของตัวไฟตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะ เรามาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนั่นเองนะครับ เข้ามาเลย ด้านหลังของเขานะครับนี่ ดูสภาพเบาะนะครับ อันนี้เราก็มีการคุมพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าสภาพเบาะของเขาจะแบบว่าสกปรกหรืออะไรนะครับ เรามีการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับฆ่าเชื้อ3ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของตัวผ้าคลุมนะครับ มาคลุมให้ตัวรถดูสะอาดอยู่ตลอดเวลานั่นเองอ่ะขึ้นมาในส่วนของตัวแถว2นะครับ แถว2ตรงนี้นะครับก็ พอขึ้นมานั่งก็ไม่รู้สึกว่าข้างหลังอ่ะไม่ชันเกินนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ส่วน headroom ก็มีพื้นที่เหลือพอสมควรนะครับ แล้วก็ legroom ก็มีพื้นที่เหลือนะครับ ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวให้แอร์หลังมาให้ด้วยนั่นเองนะอ่ะโอเคครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Navara Sportech คันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวป้ายราคานะ หยิบหน้ารถก่อน นี่คือราคานะครับ มัน กล้องมันกับ 648 นะครับ แล้วก็เป็นรถปี 2560 นั่นเองนะครับ รถวิ่งมาอยู่ที่ 400 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูมาชมกันได้เลยนะครับ ตัว Navara Sportech คันนี้นะครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ คันเดียวเท่านั้นนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าตัว Sportech คันนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยว่าคันนี้สวยมากกันทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาชมนะครับ มาทดลองขับนะครับ ก็สามารถมาที่ โชว์รูมของเราได้เลยนะครับ โชว์รูมของเรานะครับ เปิดบริการทุกวันนะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.นั่นเองนะครับ หรือใครนะครับที่ อยากจะแบบดูไลฟ์สดก่อนนะครับ ว่าแบบ สภาพตัวรถเป็นยังไงนะ ดูวิดีโอผมแล้วรู้สึกว่ายังดูไม่ทั่วถึงนะครับ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยไลฟ์สดวิดีโอให้ท่านรอบคันเลยทีเดียวนะ อยู่บ้านชิลๆไม่ต้องมาตากแดดเนาะอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับเจ้าตัว Sportech คันนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับบุ๊กแล้วก็ทางรถบ้านคุณฉัตรชัยขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ